สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ในรายการคุยทุกเรื่องเรื่องออแพร์นะคะ กับพี่รัฐและพี่แอม ที่จะคอยตอบคำถามที่น้องๆหลายคนกำลังสงสัยและถามกันเข้ามามากนะคะ ในกลุ่ม ไลน์ และ Facebook ค่ะ ยังอยู่ที่โครงการ Au Pair in German ที่พี่รัฐแจ้งไว้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะสำหรับสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เราสรุปได้ว่าน้องสามารถที่จะเข้าร่วมโครงการ Au Pair in Germany ได้ โดยที่ยังไม่ต้องมีภาษาค่ะ ไม่ต้องมีผลภาษา ไม่ต้องรู้ภาษา และยังไม่ต้องตรวจร่างกาย โดย ยี่สิบ คนแรกก็ยังการันตี match ด้วยค่ะพี่แอม
อ่าและ ThaiAupair นะคะ มีคอร์สภาษาเยอรมันพิเศษสำหรับน้องที่สมัครภายในเดือนนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ถูกค่ะสำหรับเดือนกันยายนนี้ทั้งเดือนนะคะ เราเปิดรับน้องเพื่อเข้าร่วมโครงการ Au Pair in Germany เพราะฉะนั้นคือเราจะมีคอร์สเรียนออนไลน์เพื่อสอนให้น้องกลุ่มนี้โดยเฉพาะเลยค่ะ โดยคอร์สเรียนเนี่ยจะเป็นการเรียนผ่านออนไลน์อยู่ที่ไหนก็เรียนได้นะคะ เป็นการเรียนทั้งหมด สี่ สัปดาห์เต็มนะคะ แล้วก็ต่อสัปดาห์จะเรียน เก้า ชั่วโมงค่ะ
เรียนผ่านโปรแกรมอะไรคะพี่รัฐ
ตอนนี้เรากำลังทดสอบระบบอยู่นะคะ จะเป็นผ่าน Zoom หรือไม่ก็ Skype ค่ะ
อ่าแล้วเรียนหนึ่งเดือนเนี่ยผลสอบนี่คือผ่านเลยเหรอคะ
ต้องพูดว่าครูผู้สอนเนี่ยเป็นเจ้าของภาษาเลยค่ะพี่แอม เพราะฉะนั้นเรื่องการเรียนการสอนไม่ต้องกังวลเรื่องนี้เลยนะคะ และระหว่างที่เราเรียนเนี่ยเราก็จะมีการทำ test เป็นพักๆอยู่เรื่อยๆ โดยครูคุณครูเนี่ยค่ะก็จะมีการเช็คความพร้อมของน้องๆว่าสามารถที่จะไปสอบภาษาได้เลยหรือเปล่า โดยถ้ายังไม่พร้อมน้องก็อาจจะลงเรียนเพิ่มต่อได้ค่ะ
อ่าและพิเศษสุดนะคะแว่วๆมาว่าน้องๆที่สมัครภายในเดือนนี้นะคะจะมีเงินสมทบจาก ThaiAupair เรื่องของค่าสอบ A1 กับเกอเทด้วย
ใช่ค่ะสำหรับน้องที่สอบผ่าน ยี่สิบ คนแรกนะคะ หลังจากที่ออนไลน์แล้วนะคะ แล้วก็ match เรียบร้อยแล้ว แล้วไปสอบที่เคอร์เทสอบผ่าน เรามีเงินสมทบให้แต่ละคน สองพัน บาทนะคะ ยี่สิบ คนแรกค่ะ
เป็นโครงการที่เจ๋งมากๆเลยนะคะ แล้วก็ได้รับสิทธิพิเศษมากมายจริงๆเลยค่ะ อย่างแรกก็คือสามารถออนไลน์ก่อน โดยยังไม่ต้องมีผลสอบภาษา A1 นะคะ ยังไม่ต้องตรวจร่างกายนะคะ ที่สำคัญก็คือการันตี match น้องๆ ยี่สิบ ท่านแรกด้วยค่ะ รวมไปถึงเรื่องของเงินสมทบค่าสอบ A1 นะคะ ที่สถาบันเกอเทได้รับสิทธิ์เยอะมากมายขนาดนี้นะคะ พลาดไม่ได้แล้วนะคะ กับการเข้าร่วมโครงการ Au Pair in German นะคะสำหรับโครงการดีๆแบบนี้นะคะ น้องๆสามารถติดตามได้นะคะ ในรายการคุยทุกเรื่องเรื่องออแพร์นะคะ โดยพี่แอมกับพี่รัฐจะมาพบกับน้องในทุกครั้งนะคะ แล้วมาคอยดูกันนะคะว่าในสัปดาห์หน้าจะมีเรื่องราวอะไรมาอัปเดตกันค่ะ พลาดไม่ได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ